จะแกงอะไรคะ
จะแกง ต้มปลาตุกค่ะ
ปลาตุกคืออะไร
ปลาตุกคือ คือปลาตุก
เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ ปลาตุกคืออะไร อันนี้คือปลาอะไรครับ
ปลาหมอค่ะ
ต้องเป็นปลาหมอเหรอ
จ้ะต้องเป็นปลาหมอ
ปลาอื่นได้ไหม
ปลาอื่นไม่ได้
ปลากระดี่ได้ไหมเอาเมื่อกี้บอกแค่ปลาหมอ
ปลากระดีได้ เออปลากระดีได้
ใช้พริกแกงอะไร
ใช้พริกแกงครัวภาคินค่ะ
ไหนดูว่าใช่พริกแกงครัวภาคินจริงหรือเปล่า นี่ อ่าโอเค ทำไมผ่าส้มโอคะ
อันนี้ไม่ใช่ส้มโอค่ะ
คืออะไร
มะนาว คือมะนาวค่ะ
มะนาวทำไมลูกใหญ่ขนาดนี้
เออมะนาวลูกใหญ่
ไหนดูว่าลูกใหญ่ขนาดไหน
อืม
นี่มะนาว โอ้โห ลูกใหญ่มาก โอเค นี่มะนาวใช่ไหม
มะนาวค่ะ
ใช้พริกแกงครัวภาคินแล้วใช้มะนาว
ใส่มะนาว
บีบมะนาว บีบมะนาวใส่เครื่องแกง เสร็จแล้วก็คนเข้ากับมะนาว
ใส่ปลา
ปลาปลาหมอใส่ลงไปในหม้อ
ปลาหมอ
คนที่ไหนเนี่ยพูดกลางชัดมาก
มันปัตตานีค่ะ
นี่นะปลาโอ้ต้องเลี้ยงให้สวยเหรอ
ไม่ต้องก็ได้
ต้อง อันนี้ใส่อะไรคะ
ใส่เกลือค่ะต้องเพิ่มเกลืออีกหน่อย
อ่าใส่เกลือในเครื่องแกงที่ผสมน้ำมะนาวแล้ว
นี่ผสมนะคะ ก็ใส่ชูรสนิดนึงค่ะ
ผงชูรสหน่อย
แล้วก็ใส่รสดี
รสดีหน่อยอ่าดีหน่อย
แค่นี้ค่ะ
น้ำตาลใส่ไหม
น้ำตาลใส่มานิดนึง
ใส่น้ำตาลนิดนึง
แค่นี้
อ่าคนนะครับ คนคนคน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนนะ
ใส่หม้อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่หม้อสวยอ่าใส่หม้อเดี๋ยวไหม กล้วยบัง อ๋อ
ได้ค่ะ
เสร็จใช่ไหมแล้วทำยังไงต่อ
เสร็จแล้วค่ะแล้วก็เติมน้ำสักหน่อย
หน่อยนึง
เติมน้ำหน่อยนึง
น้ำล้างถ้วย
น้ำล้างถ้วย ตั้งไฟ
ปิดฝาก่อนไหม
ปิดฝาด้วย
ปิดฝา ตั้งไฟ
เปิดหม้อค่ะ
อ้าวนี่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 ได้แล้ว แล้วทำไงต่อ
แล้วก็
ขวัด
กวาด
ขวัดขวัดขวัด
ผัดพริก ไม่พริก อืมตั้งไฟต่อค่ะ
ตั้งค่อยต่อ
เสร็จแล้วค่ะปลากระตุก กินได้เลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
นี่ปลากระตุก ปลากระตุกของคุณยาย
สุนีคุณยายสุนีค่ะ
นี่
จากปัตตานี
<laughs> กดไลค์หน่อย เยี่ยม
เยี่ยม เสร็จแล้ว